เจริญพรญาติโยม วันนี้อยากจะมีเรื่องมาคุยมาเล่ามาบอกมากล่าว จะเกี่ยวกับธรรมะหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกัน ก็ต้องลองฟังดู เพราะว่าสิ่งที่มองเห็นแล้วก็พบเจอ ก็คือตอนนี้การปฏิบัติธรรมนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเรา เพราะว่าเราพอมีอายุเยอะแล้ว เราก็ทำอะไรไม่ค่อยได้มาก เรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยมี เรียกว่าความสามารถก็มีขีดจำกัด ก็คือด้วยเรื่องของสรีระร่างกาย เราจะไม่ไปคิดทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าคิดทำอะไรรักษาอะไร หรือว่าทำสิ่งใดก็เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เพราะว่าเรี่ยวแรงมันน้อย ความสามารถทางด้านร่างกายมันน้อย จะไปอาศัยไว้วานคนอื่นทุกอย่างมันก็เป็นการไม่เหมาะไม่ควร แต่ว่าสิ่งที่เหมาะควรแล้วก็น่าจะทำที่สุด ก็คงจะไม่พ้นเรื่องของการปฏิบัติธรรม เพราะว่าการปฏิบัติธรรมนั้นก็คือเป็นการที่เรามาฝึกสติพัฒนาจิตของเรานี่เอง การที่เราฝึกสติเพื่อพัฒนาจิตของเราให้พ้นทุกข์นี่แหละครับ เป็นความสามารถเฉพาะตัว ไม่เกี่ยวกับสรีระร่างกาย แล้วก็เรื่องของคนอื่นแต่อย่างใด เป็นเรื่องส่วนตัวโดยตรง แล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องการปฏิบัติที่จิตใจ เป็นเรื่องเฉพาะตัวจริงๆ เพราะว่าพอเราสูงอายุ มีอายุมากแล้ว เราจะไปคิดทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ย มันก็ได้แต่คิด บางทีมันทำไม่ได้อย่างที่ใจเราคิดแหละครับ เพราะว่าสรีระร่างกายเราไม่พร้อม เราจะไปไว้วานคนอื่น หรือว่าไปใช้คนอื่นเนี่ย มันก็ค่อนข้างว่าจะเป็นเรื่องลำบาก ด้วยเขาก็มีภารกิจของเขาบ้าง เขาอาจจะไม่มีเวลาให้กับเรา หรือว่าไม่มีความสะดวกในการที่จะคอยช่วยเหลือเรา ฉะนั้นสิ่งที่อาตมาเห็นก็คือถ้าเราเป็นผู้สูงอายุแล้ว สิ่งที่จำเป็นที่สุด เราก็ควรจะหันเข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ย เพราะเป็นเรื่องของการฝึก ตัวเองนั่นเอง คือเป็นการฝึกจิตฝึกใจของตัวเองนี่เอง คือการพัฒนาจิตใจของเรา นั่นแหละครับ การที่เราทำอะไรได้เองเนี่ย เราไม่ต้องไปพึ่งใครเนี่ย อาจจะเป็นการกระทำที่ดีที่สุด เพราะว่าการพึ่งคนอื่นมันเป็นเรื่องไม่แน่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องไปพึ่งคนอื่น ไปไว้วานคนอื่น มันก็เป็นเรื่องที่ยากอยู่ อาจจะเป็นความลำบากให้กับทั้งตัวเราและตัวเขา แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราทำอะไรได้ด้วยตนเอง ฉะนั้นสิ่งที่อาตมาเห็นอาตมาก็ไม่ได้ขวนขวายที่จะมีอะไรเพิ่มแล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะได้ดีมีเป็นอะไรขึ้นมา ก็เอาเท่าที่พึงมีพึงได้ ไม่ไปขวนขวาย เราอายุเยอะแล้วครับ ไม่ต้องไปขวนขวายอยากจะมีแม้แต่สัตว์เลี้ยงต้นไม้บ้านรถ เพราะสิ่งเหล่านั้นแหละครับ เป็นภาระทั้งนั้นเลย เราต้องคอยดูแลเขา มีรถเราก็ต้องดูแลรถ มีต้นไม้เราก็ต้องดูแลต้นไม้ มีหมามีแมวเราก็ต้องดูแลเขา ฉะนั้นทางที่ดีเราอยู่ตามปกติไม่ต้องมีอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าถ้ามีเราก็ดูแลแก้ไขไปตามสถานการณ์ เท่าที่เราจะทำได้ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือของกับคนอื่น เพราะการขอความช่วยเหลือคนอื่นนั้นอาจจะทำให้ละตัวเราเองเป็นภาระให้กับคนอื่นนั่นเอง ฉะนั้นสิ่งที่ไม่เป็นภาระให้กับใคร สิ่งที่ประเสริฐ สิ่งที่เลิศ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการที่เรามาพัฒนาจิต พัฒนาจิตใจของเรานี่แหละครับ คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ทำได้ด้วยตนเอง อาตมาก็เลยใคร่จะขอแนะนำบอกกับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 50 ฝ่าขึ้นไปแล้วครับ ถ้าทำอะไรได้ก็ยังทำอะไรได้ก็ทำกันไป ทำงานเก็บเงินไว้ครับ บั้นปลายชีวิตมีเงินเก็บ สักก้อนหนึ่ง แล้วก็มาปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมที่อาตมาพูดถึงนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมาเข้าวัด ไม่ต้องเข้ามาใส่บาตรทำบุญ แบบที่เราเข้าใจกันก็ได้ เราอาจจะมาวัดแค่เป็นครั้งครั้งคราว เป็นแล้วแต่เราสะดวกตรงไหนเราก็มา หรือว่าเราไปพบเจอครูบาอาจารย์ท่านใดที่ตรงจริตนิสัยเรา เราก็เข้าไปถามหลักการปฏิบัติของท่าน วิธีการปฏิบัติของท่าน ถ้าเรายังไม่มีครูบาอาจารย์ ก็ฟังคลิปเสียงของอาตมานี่แหละครับ ก็บอกวิธีการปฏิบัติ พอเราอายุมากแล้วครับ เราฝึกปฏิบัติเนี่ยอาจจะเป็นผลดีที่สุด ทั้งร่างกายและจิตใจเรา เราไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยคนอื่น เราช่วยเหลือตัวเองให้ได้ดีที่สุดนะ เรียกว่าการฝึกสติเพื่อพัฒนาจิตใจของเรานี่แหละครับ เราฝึกได้ด้วยตนเองครับ ไม่ต้องอาศัยใคร แค่เราดู เราฟังคลิปเสียงครูบาอาจารย์ต่างๆ แล้วก็มาวิเคราะห์ดู มาพิจารณาดูว่าเราตรงจริตนิสัยกับครูบาอาจารย์ท่านใด เราก็ใช้วิธีนั้น แต่ว่าที่อยากจะแนะนำให้สังเกตก็คือ ต้องพูดไปถึงเรื่องการคลายกำหนัด ขจัดทุกข์ ละกิเลส มักน้อย สันโดษ พากเพียร แล้วก็เลี้ยงง่าย ไม่เป็นไปด้วยความอยากใหญ่ ไม่เป็นไปด้วยการสนองกิเลส ไม่เป็นไปด้วยความฟุ้งเฟ้อ หรือว่าทะยานอยาก นั่นเอง ถ้าเป็นการที่เราคลายกำหนัดขจัดทุกข์ละกิเลส เหล่านี้แหละครับ ล้วนเป็นคำสอนที่ถูกตรง เราต้องมีจุดมุ่งหมายครับ นักปฏิบัติต้องมีจุดมุ่งหมายเรื่องของการพ้นทุกข์ เรื่องการละกิเลสนี่แหละครับ ถ้าไปมุ่งหวังแค่ สร้างบารมีนั่นเราก็จะกลายเป็นพระโพธิสัตว์ไป เราจะเป็นการสร้างบารมีเพื่อการที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ เป็นพระโพธิสัตว์ช่วยเหลือคนอื่นอยู่ ฉะนั้นพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้แหละครับ เราต้องฝึกด้วยตนเอง ต้องหลุดพ้นด้วยตนเอง นั่นก็คือพ้นทุกข์นั่นเอง พ้นทุกข์หยุดการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าใครอยากจะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็สร้างบารมีไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าถ้าใครเบื่อความทุกข์ เบื่อการเวียนว่ายตายเกิด ก็ต้องเจริญอริยมรรค หรือว่าหาทางพ้นทุกข์ ต้องปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ปฏิบัติมันมีทั้งปฏิบัติเพื่อจะเกิดอีก เวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ต่างๆ อีก กับการปฏิบัติเพื่อที่จะพ้นจากภพน้อยภพใหญ่ สู่การหยุดวัฏสงสารที่วนเวียน ที่เราเวียนว่ายตายเกิดกันนานแสนนานนั่นเองครับ อันนี้ก็มีคลิปสั้นๆ ที่พอจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจใฝ่ในธรรม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีชอบใจ ก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อจะเป็นการบอกต่อให้กับคนที่รู้จัก คนที่เราหวังดี เพื่อจะได้มีวิธีที่เราจะทำให้พ้นทุกข์ หยุดการเวียนว่ายตายเกิด พ้นไปจากวัฏสงสารอันยาวนาน เจริญพร วันนี้ขอฝากไว้ นำไปพิจารณากัน ถ้าเห็นชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ให้กับอาตมาด้วย เจริญพร